มาแล้วมาแล้ว <laughs> ทักทายพี่น้องในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งครับ อีมาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับ ดู มานั่ง <laughs> ไล่ใจไว
เบิ่งคลิปเบิ่งหยัง
<laughs> พี่น้องโอ้มาแล้วนี่คุณแม่
เขาจะไปป้ายามไหน
มาหอดเถิง
มาโดนเติบแล้ว
ครับ
มาสักสองชั่วโมงแล้ว
นี่ครับ กินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
ครับ
วันนี้ได้กิน
ได้ยังกิน
อันนี้ อันนี้กินเมื่อท่านเอ็นเมียนอยู่นั่น
บ่ทันได้เมียน ไปล่ำไสเมื่อคืนนี่
ก็เล่นอยู่สีอะไรนะสมเด็จ
สีสมเด็จร้อยเอ็ด
เออ เมื่อนี้สิไปนครพนมพะนะ
โอ้โอ้ยิงทางไกลเลยตัวนี้
ยังวะ
สองร้อยปลายไปหาสามร้อย
อืมโอ้เสือสิฮอดบ่แม่นไกล
นครพนม
นครพนมนี่มันไกลมันไกล
อำเภอ
มันไกลกว่าสกลนครบ่
ไกลกว่า
เนาะ
ไกลกว่าประมาณเกือบร้อยกิโล
พูดแล้ว
บ่ถึงร้อยหรอกหกสิบปลาย
แต่จักหน่อยนี่ก็สิเฮ็ดจังได
เจ็ดสิบปลาย
สิออกจักหน่อยนี่ตัว เดี๋ยวนี้ประมาณเท่าใดเที่ยง
เกือบเที่ยงครับ
อืม เที่ยงกว่า
มาฮอดแต่เช้าแล้วมาแต่โดด
แม่น
ครับพี่น้องมาแล้ว
เฮ็ดงานเพิ่นน่ะบ่
มาแต่หันแล้วเด้ก็เลยมาหาเนี่ยสิไปบ่ซั่นนี่
ไปมันก็บ่ทันเด้
ก็ไปจะข้าวพ่อไปเป็นเกียรติ
เฮียนเพิ่นนั่นล่ะ
เราถามหาอยู่
เออสิไปเฮียนงานเพิ่น
ถามหาคุณแม่ ว่าแม่มาบอกก็เลยว่าโทรหาพอดี
อืม
เดี๋ยวก็สิจักหน่อยไปส่งสการละบ่ายโมง
อำนาจสิบ่ออกมานี่บ่สิบ่ออกไปพร้อมไปพุ่น บ่ได้คุยกัน
อืม
คิดว่านะ
ครับใช่ละ ได้ยังกินก่อน
ท่านนี่
ใช่ละโอ้ โอ้แนวเสียบตัวนี้สมปลาตัวนี้
เออ
กับมกยังนี่แม่
หมกไข่ปลา
อืม
กินที่ละกันอยาก
กินรสแล้วรับเสียดคุณแม่กัน
อืม
<laughs> หิวข้าวพอดี จังสิกินกับหยังนี่ล่ะแนวเสียบ
เพราะว่าเฮาบ่กินเงี้ยงานนี่แหละ
ครับ
เราไม่ได้ไปกินบ้านงานนี่
โอ้ยเรียบร้อยเลยแซ่บหลายพี่น้อง กินข้าวเบิดเป็นห่อ ซุปมะเขือครับ ทอดปลาส้ม เรียบร้อยแล้ววันนี้มา มีโอกาสมากินข้าวนำคุณแม่ มางานข้าวดำญาติ อิ่มแล้วเด้บัดนี้สิได้เตรียมตัวไปแล้วเด้คุณแม่ อิ่มแล้ว เดี๋ยวเตรียมตัวจะได้เวลาแล้ว แล้วไปล่ะ
โอ้
เจ้าภาพเพิ่นสิเอิ้นแล้ว
อยู่เฮียนบ่ได้หยังกินบ่มีหยังกิน
ฮะ
บ่มีหยังกินติอยู่เฮียน
อ๋อ อยู่เฮียนครับ
คือว่าบ่มีผู้หาให้กินก่อน
เอ้า บ่ค่อย
แสดงว่าบ่มีผู้
บ่ค่อยกินข้าวอยู่บ้าน
แสดงว่าบ่มีผู้หาให้กินเด้อยู่
ก็มีอยู่เป็นบางโอกาส เอ้า
อันนี้เอา
แม่นหยังครับ
เอามาให้ลูกชาย
อันใดครับ เนี่ยแนวให้
เออแนวให้บ่มีแนวให้
อิหยังนี่
เอาก็เอา
เขาเอิ้นว่าหยัง
แนวไปทา
โอ้
อืม
ว่าแม่นทองไหม
ทาแนวไปแนวไปทาแนวไปแต้ม
แนวไปเตรียม <laughs>
แต้มนี่มันมีบอกกันบอกอยู่ดอกอันนี้
โอ้ แนวไปทาแนวไปเตรียม
เคย เคยทาเคยแต้มอยู่บ่แม่นติกินข้าวอิ่มแล้วอิ่มบ่แซ่บบ่
โอ้
กินแนวอยาก
พออยู่ได้ครับ
มันหลายอย่าง
แซ่บอยู่บ่ได้กินโดน
เออกินไปเอ่อคันเขามาเฮาก็ซื้อเอาล่ะคันเฮ็ดเอามันก็นานแล้วนานทั่วนานเทื่อสิได้กินมันเมื่อยขี้คร้านมาเฮ็ด
ซั่วสิได้กินเนาะ อืม โอ้ <laughs> แนวให้คุณแม่
เออ
ไม่เจอกันนาน
มีแต่ไปมีแต่ไป
มีแต่ไปบัดนี้ก็สิบ่แม่นตลอด
ไปแต่ไปไปกับพู้นแล้ว
เต็มเดือนเลยติบัดนี้
สิ้นเดือน
อาสิบ่สิบ่ฮอดปีหน้าพุ่นติบุญบั้งไฟปีหน้าพุ่นติจั่งหยุด
ไปเรื่อยๆแล้ว
แหม
เขารับแนวเขารับงานเนาะแต่งานพอันพ่อใหญ่สงกรานต์ก็บ่ทันได้ไปคุยอยู่ว่าสิไปตอนใดสิเดือนใดซั้นเดะมันจั่งสิว่างรับงานแต่นี้แนวเจ้าภาพเขาเจ้าก็จ้างเนาะช่วงนี้คือว่าล่ะปีนี้ปีทองบัดนี้อันเขาเจ้าก็อยากจ้างเจ้าภาพนี่นะเขาเจ้าอยากเดี๋ยวนี้อยากเอาสาวน้อยอย่างเดียว
ครับ
คันบ่ได้ปีนี้ก็ปีหน้าปีฮื้อไปซั้นล่ะบัดนี้
อืม
ก็เลยเออเอา
โอ้แสดงว่าภายในจากนี้ไปหาหลายปีนี่บ่ได้อยู่เลยแม่ข้อย
อืมปีสองปี
สิได้หยุดแต่ช่วงซ้อมตัวนี้
แม่นซ้อมก็สิบ่ซ้อมโดนดิเออได้ยินเขาว่าสิเฮ็ดวงใหม่อีกเด้สะเดิดแบนนั่นเด้
นั่นน่ะ โอ้
เออวงใหม่สะเดิดแบนเสริมว่าซั่น
ปาด
แม่เลยว่าเออคันมันหลายก็
สิไปนำบ่
คันมันหลายก็ให้เพชรลำเพลินแหน่เด้อก็เลยว่าจั่งซี้ดอกเพิ่นว่าอั่นเจ้าภาพก็เฮาก็ต้องรอล่ะเจ้าภาพบางบางบ้านเพิ่นก็บ่ทันรู้จักเพชรลำเพลินเนาะ
ครับ
เพิ่นก็ว่าแต่ว่าผู้เขาเจ้าเบิ่งเฟซเล่นเฟซเขาเจ้าก็รู้จักอยู่ว่าเออเพชรลำเพลินเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นอ้ายหนุ่มโจเขาเจ้าก็ว่าเออเดี๋ยวเป็นปีนี้ก่อนปีหน้าก่อนจั่งซี้นะ
ครับ
<clears throat> เขาเจ้าก็
ให้ผลงานประจักษ์ก่อนเนาะ
เออเฮาก็ต้องรอว่าเพราะว่าเฮาเป็นหมอลำใหม่เฮาก็ต้อง
อดเอา
เอาอดเอาซะเกินผลงานเฮาคือให้เฮ็ดให้มันดีเฮ็ดดีทำดีต่อไปมันก็สิมีงานเพิ่นก็สิมาจ้างคือเก่าล่ะ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นเอางานเอาอั่นจัดงานทุกปีอยู่แล้วเจ้าภาพน่ะบ้านเมืองเพิ่นก็เปิดกว้างแล้วเฮาก็มีโอกาส
อืม
บ่บ้านนี้บ่จ้างบ้านอื่นก็จ้างคือเก่าล่ะเพราะว่าเพิ่นก็จ้างสาวน้อยแล้วบางเทื่อเพิ่นอยากได้ราคาถูกเพิ่นอยากได้วงปีต่อไปเพิ่นอยากเปลี่ยนวงจั่งซี้
ครับ ครับ
เพิ่นก็จ้างคือเก่าล่ะ เพิ่นก็อยากได้ราคากลางอยากได้สมมุติว่าจั่งวงเฮาก็ราคากลางแม่นบ่ล่ะ
ครับ
หมอลำปานกลางเฮาก็บ่ทันได้ใหญ่ได้โตเฮาก็ต้องทำใจแต่ว่าอ่าก็ดีแล้วล่ะเพราะว่าเฮาเฮาบ่แม่นธรรมดาเดะเฮาเห็นมาปีสองปีสองปีกว่าเนาะ
ครับ
วันที่สี่พฤศจิกายนปีปีที่สอง
ผ่านมา ปีที่สอง
อันนี้ก็กว่ามาแล้วก็ถือว่าได้ส่ำนี้ก็บ่ธรรมดาเดะ
ครับ
ถือว่าเติบโตเร็วอยู่เดะผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ยก็อาศัยบารมีจากพ่อจากแม่นั่นล่ะ
เออ เนาะพ่อแม่พาเฮ็ดมาเฮาก็สร้างไปถึงแม้เฮาทุนน้อยเฮาบ่มีทุนเฮาทุนน้อยเฮาก็บ่เป็นหยังเฮาก็ต้องว่าเออ
ครับ ครับ
อยู่ไปเฮ็ดไปสร้างไปเดี๋ยวก็เก่งเดี๋ยวก็
ครับ
ถือว่าเป็นผู้บริหารให้มันเอ่อพัฒนาไปทุกอย่างลูกน้อง
ก็ค่อยเฮ็ดค่อยทำไปนี่แหละครับ
คอยเฮ็ดคอยสร้างไปมันก็สิได้ดอกเฮาก็แต่กี้โอ้ยพ่อแม่สมัยพ่อแม่พาเฮ็ดแฮ่งลำบากกว่านี้
มันก็ ครับ
ล้มลุกคลุกคลานมาคักกว่านี้ซุมื้อยังว่าดีเดะเอ่อถือว่า เอฟ ซี เพิ่นเหนียวแน่นอยู่เดะเพชรลำเพลิน เอฟ ซี เหนียวแน่นอยู่เดะเพิ่น
ครับ
สะอื้นสะอ่อนเพิ่นซอยมาก็ถือว่าเฮาดีอยู่เดะแต่กี้แฮ่งบ่มี เอฟ สอง เอฟ ซี เนาะ
แฮ่งไปยากมายาก
เออเฮาบ่รู้จัก
มีแต่ไปหากันจั่งรู้จักกับโทรศัพท์
มีแต่ไปหากันมันแดนเซอร์ก็ไปหาเอาขี่รถนำหาเอาจนว่าดึกดื่นดึกคืนก็จั่งได้เข้าบ้านซุมื้อนี้บ่ได้นำหายากเขามาสมัครเองเลยสบายสบายมันดีตรงนี้แล้วก็มี
ครับ
เอฟ สอง เอฟ ซี เพิ่นช่วยเหลือเจือจุนเฮามากันอาหารการกินนู่นนี่นั่นเป็นอีกกำลังหนึ่งหลายๆอย่างก็ถือว่าดีเด้
ครับ
ถือว่า เอฟ ซี เหนียวแน่นอยู่เพชรลำเพลินก็ได้
ครับ
สาวน้อยก็มีของสาวน้อยทั่วไปนั่นล่ะว่าเจ้าเดี๋ยวนี้ก็อุ๋งอิ๋งกำลังมาแรงก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาของอุ๋งอิ๋งเนาะได้มาอยู่นำสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ถือว่าเป็นบุญของแม่สุภาพแล้วก็ผู้เป็นแม่แล้วก็หนุ่มโจก็เป็นผู้บริหารก็ถือว่าดวงเขาถือกัน
ครับ
อ่าโจกับอุ๋งอิ๋งก็ถือว่าดวงเขาถือกันเขาเกิดวันพฤหัสคือกันเด้
อืม
คนเกิดพฤหัสเดือนดวงกำลังขึ้นหนุ่มโจกำลังขึ้น
ครับ
ก็ถือว่าไปได้สวยนั่นน่ะเอาถึงเวลาได้ก็ฟ้าวเอาถึงเวลาดวงเขาขึ้นก็ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวเอาแม่ก็ไปนำลูกนำเต้าดูแลอ่าทั่วไปนั่นล่ะก็บ่เป็นหยังไปตามหน้าที่คือไปตามหน้าที่เอ่อเบิ่งลูกเบิ่งเต้าผู้อยู่เบื้องหลังก็คือเพชรลำเพลินก็แม่ก็ให้กำลังใจคือเก่าหั่นล่ะบ่เป็นหยังดอกบ่ถิ่มบ่ปาอืม
ครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับขอบคุณหลายๆ
บ่ได้ถิ่มได้ปาลูกเต้าดอกก็ไปคือเก่าเบิ่งแยงคือเก่าหั่นล่ะ <coughs> ให้กำลังใจลูกเต้าคือเก่าผู้บริหารก็ถือว่าเจ้าของเป็นพ่อก็เฮ็ดให้มันดีเฮ็ดให้มันเป็นตะโด่งตะดังไปหน้าอ่าพ่อแม่พาเฮ็ดพาสร้างมาแล้วเจ้าของเคยบริหารแล้วอ่าเป็นผู้นำคนว่าเป็นจั่งใดแบบใดเราเป็นพ่อเป็นแม่เขาเราก็เฮ็ดเอาล่ะสิ่งที่มันดี <coughs> ตั้งแต่นี้ต่อไปก็ให้งานเข้า เพชรลำเพลินก็ได้ให้งานเข้ามาหลายๆ
สาธุสาธุสา
ไปลำไสก็ให้มีเจ้าภาพจ้างหม้องหั้นล่ะ
สาธุ
ไปไปฝากผลงานไว้
ครับ
เพิ่นก็สิได้รู้เดะคันเราบ่ออกงานเพิ่นก็บ่รู้เดะเราต้องไปออกงานไปลำไปร้องไปเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็สิได้รู้ได้เห็นว่าเออโอ้วงนี้ดีอยู่ตั่วนี่เขาเจ้าก็เฮ็ดดีลำดีเล่นดีอยู่ตั่วนี่ราคาก็พอจ้างเพราะว่าบางเทื่อเขาเจ้าบ่กล้าจ้างราคาหลายเขาเจ้าก็สิจ้างราคาปานกลางจั่งซี้นะ
ครับ
ก็ถือว่าดี เราก็สิมีโอกาสได้ไปฉลองไปร้องไปลำให้เพิ่นพัฒนาไปล่ะบ่เป็นหยัง
ครับ
เพิ่นก็คือกันหลายหลายคณะเดี๋ยวนี้หมอลำก็เกิดขึ้นใหม่ก็มีหลายมันบ่มีแต่เรา
เอาจั่งใดครับโอ้ยขอบคุณคำอวยพรจากคุณแม่
อืม
และของฝาก
เออเอาแม่
<laughs> ของให้วันนี้ก็สิไปงาน
ไปงานขาวดำ
ขาวดำก่อนเนาะก็สิได้เดินทางมื้อแลงอยู่ไสก่อน
เล่นอยู่นครพนม
นครพนม
อืมบ้านอันอิหยังบ่เบิ่งในคลิปเอาโลดเถาะ
ครับ ครับ
หลายๆลางเทื่อ
ดูแลสุขภาพเด้อว่าได้กินข้าวแซ่บๆว่าได้กินอาหารดีๆอาหารเสริม
ก็กินกินข้าวแล้วก็กินอันนั่นล่ะ กินอาหารเสริมก็นมผึ้งผลหมากรากไม้ไปก็เซฟเจ้าของอยู่
ครับเออบ่เป็นหยังดอก
ลางเทื่อก็เมื่อยล้าเมื่อยก็ญ้อนนอนเรานอนไปนำรถจั่งซี้ นอนไปนำรถนอนหลายก็มันก็เมื่อยมันก็บ่ได้ออกกำลัง
ครับ เดี๋ยวช่วงว่างๆบอกป้าอำนาจเฮ็ดเบาะใส่ไม้นิ่มๆดีกว่าเฮ็ดเป็นคล้ายๆเตียงนอน
อืม เต้นโด่ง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 ไป จักว่าแม่นหยัง
ไปเสริมแหนบนิ่มๆ
เออยังว่าโอ๊ยสิได้คันคันใหม่ยามใดจั่งสิได้น้อเนาะ
<laughs> อดเอาอดเอาเดี๋ยวก็ได้ดอก
เออลูกผู้ใหญ่บ้านบ่แม่นหนุ่มโจสิซื้อให้น้อ
ฮอดยามฮอดยามจั่งว่ากัน เออ ขอบคุณหลายๆเอาเอาบัดนี้ว่าสิถาม
เออ ว่า
ฟังไปก่อเอิ้นหาอ้ายอำนวย
เอิ้นหาอำนวย
ฟังไป
ฟังอยู่แต่ว่ามันก็เป็นแบบจังหวะหมอลำ
ฮะเอาหมอลำเนาะสมัยโจโจ้เนาะ
เป็นเพลงเป็นหมอลำ แต่ว่ามันก็เป็นจังหวะม่วนอยู่ดอก
อืม
ก็บ่ทันได้รู้ว่าเนื้อหาสาระมันว่าจั่งใด
โอ้ต้องฟังดีๆก่อนบ่
เออยังบ่ทันได้ฟังลึกๆบ่ทันได้เนื้อ
เอา โอ้แสดงเพลินๆ
เออบ่ทันได้ฟังว่าเนื้อหาสาระมันมาจั่งใดเป็นจั่งใด
บ่แม่นบ่แม่นมีแต่นอนบ่ คานอนก็เลยบ่ได้ฟัง
อันเห็นในเฟซอยู่
ฮะ
ว่าเอิ้นหาอ้ายอำนวยเอ้ามันอิหยัง
อิหยังวะติโอ้ย
เอิ้นหาเฮ็ดหยังอ้ายอำนวยมาแต่ไสอีกว่า
ครับ
บ่รู้จัก
<laughs>
ในการที่ว่าแต่งเพลงขึ้นมานี่
ครับ
อ่าที่มาที่ไปแม่นอิหยังมาจากไสแบบใดยังไง
เอา กะออบิ๊กภูมิรินทร์ก็แต่งเพลง ฮอยใจบั้งไฟแสนฮอยกอดผู้ยอดรวยที่เขาดังๆอยู่ในเดี๋ยวนี้เด้ก็แต่งให้น้องคือกันเด้นั่นเด้
บ่
ไอ้กะไอ้อ่าออบิ๊กเนี่ยห้องอัดก็ห้องเดียวกันอบุญหลง พรมงคลเสียงอีสานนี่ที่
อืม ที่เขาแต่งให้ซุมเขาดังมาน่ะ
แม่นก็ดังอยู่เดี๋ยวนี้แหละก็หม้องเดียวกัน
แต่ว่าหม้องหม้องแต่งอำนวยเพลงอำนวยเอิ้นหาอ้ายอำนวยก็หม้องเดียวกัน
หม้องเดียวกัน หม้องผู้เดียวกัน
แต่งให้น่ะ
ต้องไปฟังดีๆแต่ว่าเนื้อหาสาระมันอาจจะเป็นช่วงกระแสมันสิมีความต่าง ไปฟัง
แต่ข้อยก็บ่เข้าใจเดะเอ้าเอิ้นหาอ้ายอำนวยเอิ้นหาแบบใด
เอาก็เอื้อนซื่อๆเขาเป็นคำ
เอิ้นหาแบบอำนวยมาแต่ไส ข้อยก็บ่เข้าใจคือกันเด้
จัก เอ้าบ่ได้เอิ้นยากนี่ตอนนี้อำนวยนี่อยู่ในงาน
เออ
จะเป็นประธานในการกล่าวเปิดงานมื้อนี้อำนวย
อำนวยจักว่าอำนวยใดเหลวบัดนี้มันมีอำนวยปฐมมันมีอำนวยปฐมอำนวยนายก
อำ อำนวยนายก เสี่ยวเสี่ยวพอสงกรานต์
เออเสี่ยวพญาสงกรานต์ก็แม่น
เออ
อำนวยใดล่ะไปเอิ้นเขานั่น แม่ก็บ่ทันได้เข้าใจ
เอาหมดเบิดประเทศไทยมีหลายอำนวยเด้ พ่อใหญ่สสอำนวยปฏิเสธตะกี้เด้ผู้หนึ่ง
เออ เงือดไหล
เอาคุณแม่ก็ไปฟังตัว
เออ
เขาไปฟังไป เชียร์ซอยเนี่ย
ยังวะ
นั่งรถไปก็ฟังไปพร้อมโอ้เบิ่งจังหวะเพลงก็
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปฟังใหม่อยู่ตอนนี้ฟังเข้าๆบ่บ่ทันได้รู้เนื้อหาสาระปานใด
ครับ เอา ให้พรลูกเต้าเขาแน่เอานี่ปิดคลิปนี้แล้ว
เอา ให้โด่งให้ดังอ่าเป็นผู้อันร้องเป็นผู้ลำอันพิรดีก็ได้
อ่าเพลง
ร้องออกมาแล้วก็ให้ติดหูคนให้คนได้ มากดไลค์กดแชร์ให้ให้ได้ เป็นหลายๆล้านวิวพู้นล่ะ
ครับ
ให้โด่งให้ดัง ประสบความสำเร็จให้ประสบความสำเร็จโชคหมานร่ำรวย เอ่อเพชรลำเพลินก็ได้เอาออกงานบัดใดก็ให้ได้บัดนั้นเอาเอา ออกงานไสก็ให้ได้
ครับ
ให้มีเจ้าภาพจ้างต่อหม้องหั่นล่ะเอา
ครับเอา
ร่ำร่ำรวยๆประสบความสำเร็จ
ขอบคุณแม่หลายๆเด้อ คุณแม่ก็
สู้สู้สู้ต่อไป
สุข สาธุสาธุสาธุ
ไม่ต้องย่อท้อ
ครับผม
ท้อได้แต่ว่าบ่ให้ถอย
ครับผม ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรง
อ่าลูกเต้าคือกัน
เดินทางกันตลอดปลอดภัยตุ้มลูกตุ้มเต้าตลอดไป
ครับ คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองลูกเต้า
ครับผม